ขอบพระคุณท่านนายกดำรงนพรัตน์นะคะที่ช่วยทุกอย่างแล้วก็ผู้จัดการ สมบูรณ์ทิพรังสีนะคะ ที่ช่วยตลอดนะคะพรุ่งนี้ก็จะนำรอดอมานะคะขอบพระคุณท่านผอ.นะคะสงวนทรัพย์ขอบพระคุณ ที่ปรึกษาท่านนายกนะคะกำนันเฉลียวช่วยตั้งแต่วันที่10จน10 กุมภาจนกระทั่งบัดนี้14 พฤษภานะคะทุกวันนะคะขอบพระคุณอาจารย์สุจินต์นะคะวิทยาที่เป็น พิธีกรให้ขอบคุณทุกท่านนะคะ
23 กุมภาพันธ์ 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพนายสมเกียรติ กีรติกรสุภัค จตุรัฐาภรณ์ช้างเผือก จตุรัฐาภรณ์มงกุฎไทย บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ณเมรุวัดหนองขุนชาติ อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี วันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคม 2564 เวลา 15 นาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหีบก้านแย่งประกอบศพ ณ ศาลารวมใจพระราชอุทัยโสภณ วัดหนองขุนชาติ วันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคม 2564 เวลา 13:30 น.เชิญหีบศพเวียนเมรุแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตตกาธาน เวลา 15:30 น.พระราชทานเพลิง หน้าที่ กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายสมเกียรติ กีรติกรสุภัค เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
เกียรติกรรมประกาศและคำอาลัยนายแพทย์สมเกียรติ กีรติกรสุภัค ประวัติส่วนตัวและครอบครัว นายแพทย์สมเกียรติ กีรติกรสุภัคเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2489 ณ บ้านเลขที่ 63 ตลาดหนองฉาง หมู่ที่ 5 ตำบลหนองสวง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นบุตรคนที่ 5 ของนายชัยยง นางกลิ่นแซ่ตั้ง มีพี่น้องรวม 9 คนตามลำดับดังนี้ 1. นายเฉลียวตั้งเชยวิไล เสียชีวิต 2. นางน้อยณัฐวงศ์สิริ เสียชีวิต 3. นางพัชราเฮงบริบูรณ์พงศ์ 4. นางสุภานีจันทุก 5. นายแพทย์สมเกียรติ กีรติกรสุภัค ผู้วายชน 6. นางสุจิตราเฮงบริบูรณ์พงศ์ 7. นางเพลินพิศแก้วจงประสิทธิ์ 8. นางพิติยากมลรัตนกุล 9. นางสาววนิดากีรติกรสุภัค นายแพทย์สมเกียรติ กีรติกรสุภัคได้สมรสกับนางสาวอุไรวรรณศรีสุนทร เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2518 มีบุตรธิดาด้วยกัน2คนดังนี้ 1. นายแพทย์นพวุฒิ กีรติกรสุภัคหรือหมออาม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมโรคทางเดินอาหารและโรคตับ และดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายอายุรกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา จังหวัดชลบุรี สภากาชาดไทย 2. นางสาวนพวรรณ กีรติกรสุภัครองผู้อำนวยการฝ่าย Business Solution ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน และท่านมีหลาน4คนได้แก่ เด็กชายนิทเนศ กีรติกรสุภัคเด็กหญิงถิตารี กีรติกรสุภัคเด็กหญิงวีรมิดาลิมชูวงศ์และเด็กชายวีรพิพัฒน์ลิมชูวงศ์ ประวัติการศึกษา ท่านเรียนจบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอุทิศพิทยาคาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนทองประสาทเวชซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนของอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี จากนั้นได้เข้ามาศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร ท่านสอบเข้าเรียนแพทยศาสตร์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้รับปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตในปีพุทธศักราช 2514 และได้รับวุฒิบัตรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินารีเวชวิทยา ในปีพุทธศักราช 2518 จากแพทยสภา และได้รับอนุมัติบัตรวิชาเวชศาสตร์ครอบครัวปีพุทธศักราช 2545 ของแพทยสภา ประวัติการทำงาน เป็นหัวหน้าแพทย์ประจำบ้านภาควิชาสูตินารีเวชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล แพทย์ประจำสถานพยาบาลธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 ผู้อำนวยการสถานพยาบาลธนาคารกรุงไทย ผู้อำนวยการอาวุโสสถานพยาบาลธนาคารกรุงไทย ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสผู้บริหารสถานพยาบาลธนาคารกรุงไทย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารฝ่ายสถานพยาบาลสายงานทรัพยากรบุคคลและองค์กรจนเกษียณอายุ ภายหลังจากที่ท่านเกษียณอายุเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2549 ท่านได้รับแต่งตั้งจากธนาคารกรุงไทยให้ปฏิบัติงานต่อเป็นแพทย์อาวุโส ผู้ทรงคุณวุฒิฝ่ายสถานพยาบาลธนาคาร เนื่องจากถือเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาชีพเฉพาะ ยิ่งไปกว่านั้น นายแพทย์สมเกียรติ กีรติกรสุภัคได้เปิดคลินิกเวชกรรมทั่วไป ชื่อคลินิกเวชกรรมหมอสมเกียรติ ณ ซอยวัดรวกสุทธาราม จรัญสนิทวงศ์ 33 กรุงเทพมหานคร ท่านได้ให้การรักษาผู้ป่วยในชุมชนวัดรวกสุทธาราม ประชาชนทั่วไป แรงงานต่างด้าว โดยคิดค่ารักษาเฉพาะยาไม่รวมค่าบริการแพทย์ แต่หากผู้ป่วยนั้นเป็นผู้ยากไร้เดือดร้อน และเป็นพระภิกษุสามเณรของวัดรวกสุทธาราม และรวมถึงวัดใกล้เคียงได้แก่ วัดมะลิ วัดยานสุทธาราม วัดเพลงวิปัสสนาท่านได้รับรางวัลดังนี้ รับพระราชทานรางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2554 รับรางวัลพ่อตัวอย่างกรุงเทพมหานคร และรางวัลพ่อตัวอย่างเขตบางกอกน้อยประจำปีพุทธศักราช 2554 รวมเป็น 3 รางวัลเกียรติยศที่ท่านได้รับรางวัลระดับประเทศในฐานะพ่อ ที่ได้ดูแลผู้ที่กำลังลำบากจบจนวาระสุดท้ายในชีวิตของท่าน ท่านก็ยังอุทิศตนเพื่อสังคม จนเมื่อช่วงเย็นของวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ขณะที่ท่านออกตรวจผู้ป่วยที่คลินิก นายแพทย์สมเกียรติ กีรติกรสุภัคท่านได้มีอาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ท่านไม่รู้สึกตัวจนต้องนำส่งโรงพยาบาลศิริราช และเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อเวลา 19:31 น.ณ ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลศิริราช สิริอายุได้ 74 ปี
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางสุภานีจันทร์พุทธซึ่งเป็นพี่สาวของนายแพทย์สมเกียรติ กีรติกรสุภัคขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะท่านจะเห็นได้ว่า งานนี้เราไม่ได้มีพวงหรีดดอกไม้สดใช้เป็นข้าวสารนะคะและมีผู้บริจาค144 กระสอบนะคะ ข้าวสารทุกกระสอบถวายให้กับวัดหมดนะคะ ในนามพี่สาว ภรรยาบุตรธิดาและญาติพี่น้อง ของนายแพทย์สมเกียรตินะคะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมบุญนะคะขออุทิศบุญกุศลให้กับนายแพทย์สมเกียรติ ที่ ทุกท่านได้ ถวายข้าวสารให้นะคะ ถ้ามีสิ่งใดจะให้ดิฉันรับใช้ดิฉันยินดีนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะกราบ สวัสดีทุกท่านนะคะถ้ามีอะไรจะให้ดิฉันรับใช้อีก